เพื่อนเมื่อกี้โทรวิดีโอมันเด้งอะเพื่อนๆนะ นี่ครับแต้มที่3ครับมาแล้วเพื่อนๆนี่แต้มที่3มาแล้วครับสักครู่นะครับ นี่ก็ได้3แต้มไปแล้วเพื่อนๆนะเมื่อกี้วิดีโอมันเด้งนะครับเพื่อนๆไม่รู้มันเป็นอะไร นะสักครู่นะครับเพื่อนๆ แมงบินเข้าจมูกครับ รอยหนูมาเพียบเลยครับแต้มที่3ไปแล้วครับ ยังครับผม แต้มที่4มาแล้วครับเพื่อนๆนี่ครับ4แต้มนะครับนี่ฮะ4แต้มแล้วสักครู่นะครับ นี่ก็เป็นแต้มที่5ครับเพื่อนๆ5แต้มครับ มีแต้มที่5แล้วครับ สักครู่นะครับ นี่ก็แต้มที่5แล้วเพื่อนๆเมื่อกี้ผมก็ถ่ายไปแล้วอยู่ๆวิดีโอมันเด้งครับเพื่อนๆไม่รู้ว่าโทรศัพท์มันเป็นอะไรนะฮะ นี่ก็ ไปเรื่อยๆเลยครับ ไป5แต้มแล้วครับเพื่อนๆ ยังครับ โอ้แล้วครับคันที่6หล่นหายไปแล้วครับ ไปดูครับดูครับดูครับไปไหนเอ่ยไปไหนเอ่ย ไปไหนเอ่ย ติดไหมเอ่ยสักครู่นะครับ ติดแล้วครับ นี่ แต้มที่6แล้วครับ นี่ฮะจำว่าหนูตัวสวยๆครับสักครู่นะครับ นี่ครับ7ตัวคันที่7น่าจะพลาดนะครับคันนี้โดนลากไปโอ้โหพลาดจริงๆด้วย ไปเลยครับ เดี๋ยวใหม่สักครู่ครับ ติดอีกแล้วครับเพื่อนๆ นี่ เพิ่งติดลั่นเมื่อกี้เองครับ คันที่ตัวที่8ครับ เมื่อกี้พยายามไปดูตรงป่าที่ผมคิดว่าไม่มีหนูนะเมื่อกี้ได้8แต้มแล้วเพื่อนๆแล้วมาดูครับผมจะมาดู ข้างในนี่ครับที่ว่ามาดักในป่าอ้อยนะหนูที่มันย้ายมาใหม่ๆนะดูที่ว่ามันจะติดไหมเอ่ย ดูครับคันแรกครับ ยังยิ้มหวานอยู่ครับ ตรงนี้จะได้สักแต้มไหมเอ่ยนะ สักครู่นะครับ เฮ้ยหายไปแล้วครับ ดูสิครับดูสิครับดูสิครับเฮ้ยกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกกระดุกกระดิก อยู่ครับผมได้แล้วครับ แต้มที่9มาแล้วเพื่อน นี่ครับ ตัวสวยๆครับ สักครู่ครับ นี่ครับได้แล้วครับผมทางไหนนี่มาดูแล้วครับได้แล้วครับ ได้หนึ่งแต้มแล้วครับผม เดี๋ยวดูข้างในกันครับ เจ๋วอยู่ครับพอได้อยู่เพื่อนๆ ดูซิดูซิดูซิได้อีกหรือเปล่า โอ้ยังครับยังครับเพื่อนๆ นะฮะดูกันต่อไปเลยครับ นี่คือเที่ยวแรกนะครับเพื่อนๆนี่เที่ยวแรกนะครับ
เนี่ย
เที่ยวแรกนะครับเพื่อนๆหนูน่าจะหล่นไปประมาณตัวสองตัวครับเดี๋ยวต้องกลับไปตามหาครับอยู่ที่แถวกลับเดี๋ยวเพื่อนๆเนี่ยเที่ยวแรกครับผม
บ๊ายบาย
มันหมานครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องอ้ายเสือพาลุยนะครับดูครับสองพานนั่งแทะอ้อยกันอยู่ดิ หันไปดูดิ
มันโยกละ
<laughs> ขอบคุณครับสวัสดีครับเสียงหนูเนี่ย